สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาชมวิธีการคลุมเลนเพื่อเตรียมหว่านข้าวครับ โดยใช้โดรนฉีดพ่นกิ่งทองครับ
สวัสดีครับ มาพบกับสอนวันโลกนะครับ วันนี้จะพา FC มาติดตาม การฉีดโดรนนะครับ ยาคุมเลนนะครับ ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ วันนี้จะใช้ กิ่งทองใบหยกใส่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ ต้นพุ่งเร็วอีกหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้แปลงนี้ เพิ่งหว่านข้าวได้2 วันนะครับ จะฉีดคุมเลนก่อนสำคัญที่สุดคือเราต้องคุมหญ้าให้อยู่นะครับ ถ้าเกิดเราคุมหญ้าไม่อยู่ เราก็จะไม่ได้เนื้อข้าวนะครับ ส่วนอยู่ด้านหลังนี้คือ หมัก เทนเดอร์นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของ PU Network นะครับ เทนเดอร์ช่วยย่อยสลายตอฟางนะครับ เม็ดหญ้า อีดีดอีเด้ง ทุกชนิดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ด้านหลังผมเลย ไปกันเลย นี่ครับพี่น้อง ผมใช้ตัวนี้ครับ หมัก ก่อนแล้วนะครับ ก่อนที่จะเป็นแบบนี้ก็หมักประมาณ7 วันนะครับ หมักตีแล้วก็ หว่านรีดนะครับ เป็นแบบนี้เลย ดินเนียนละเอียดเลยครับ แปลงนี้นะครับ หว่านได้2 วันเนี่ย ผมก็จะมา ฉีดยาคุมเลนนะครับ เพื่อ ยับยั้งหญ้านะครับ ไม่ให้มันมีนะครับ หมัก แล้วมันก็จะเพิ่มไนโตรเจนนะครับ ในดินนะครับ ให้ ต้นข้าวนะครับ เป็นไงครับพี่น้องครับ สวยงามมากเลยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สอนวันโลกนะครับ ในแปลงนาแปลงนี้ ว่าจะเป็นเช่นไรบ๊ายบาย สวัสดีครับ